หากท่านผู้ชมกำลังรับชมคลิปนี้หรือคลิปไหนๆอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือถูกใจขึ้นมานะผมก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์ใต้วิดีโอกันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วนะฮะก็อย่าลืมไปกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามผลงานชิ้นใหม่ๆของผมนะครับตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับ
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับเราจะมาทำคลิปอะไรหรือจะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเปิดเพลงกับผมในเกมนะครับ Edition เวอร์ชัน1.1.1.2 ครับผมนะฮะก็คือได้ไหมครับ 1.2 บิวล่าสุดเนี่ยได้มีการเพิ่มเสียงเพลงมาแล้วผมตอนนี้มันก็อาจจะยินเสียงเพลงของผมบ้างครับผมนะตอนนี้นะฮะถ้าฟังดีๆนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นเสียงเพลงของมันนะผมโอเคซึ่งเกิดคนอาจจะแบบพี่ครับทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเพลงอะพี่ครับพี่ครับทำไงมีเพลงครับโอเคซึ่งอันนี้ผมก็จะมาสอนกันผมว่าทำไงให้ Minecraft มีเพลงครับผมนะครับ ดูสิ่งที่คุณทำก็ไม่ยากครับผมนะครับไว้ Store นะครับปึ๊บจากนั้นนะครับให้คุณนะฮะไปหาเรื่องอันล่างสุดครับผมนะครับตรงนี้ครับผม Music by Minecraft ผมนะครับปึ๊บโอเคนี้ถ้าคุณ Music in in ก่อนนะผมนะฮะผมขอ sign in แป๊บนึงนะครับปึ๊บปึ๊บ
โดยเมื่อคุณ Xbox Live เสร็จแล้วคุณทำการกดที่Music ดาวน์โหลดอีกรอบนึงครับผมนะครับจากนั้นกดทำการดาวน์โหลดไปครับผมนะครับปึ๊บ ก็รอให้มันดาวน์โหลดจนเสร็จครับผมนะครับปึ๊บ
โอเค ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วตอนนี้มันกำลัง import อยู่ครับผมนะครับปึ๊บ โอเคตอนนี้มันขึ้นดาวน์โหลด complete เสร็จแล้วผมก็คือคนนี้ผมได้ดาวน์โหลด เสียงเพลงในเกม Minecraft เรียบร้อยแล้วผมนะครับแต่ก็ถ้าคุณยังไม่ได้ยินอีกคุณไปที่ setting ครับผมนะครับคุณเช็คอีกรอบนึงนะฮะ จากนั้นคุณไปที่ตรงของส่วนของ audio ผมนะครับให้คุณทำการเพิ่มเสียงมันได้ตรงนี้สามารถเพิ่มลดเสียงได้ผมนะครับปึ๊บปึ๊บ อันนี้เพิ่มเพลงแบบดังๆไปเลยผมนะครับหรือจะเบาเสียงหรือแบบปิดเสียงก็ได้ผมนะครับปึ๊บอันนี้ก็ไม่มีเสียงเพลงแล้วนะฮะนี่ก็ เป็นวิธีการปรับเล่นกับเสียงเพลงต่างๆในเกม Minecraft ของผมนะฮะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากกด Subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับบ๊ายบาย